ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง บ้านน้อยดอนคองคือเก่า วันนี้ก็มาหาพ่อใหญ่เลี่ยมอีกแล้ว ฟ้ามืดฟ้ามัวพี่น้องเอ้ย จักแนวใดดอกมื้อเช้าก็จวกจากมาหน่อยหนึง ก็ว่าแต่หมดแล้วก็บ่เบิด ฝนก็ได้ คันมาช่วงนี้ก็มีแต่กวนกับกวน พวกตากข้าว ซุมเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเบากัน มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้า แต่ว่าฝนยามนี้บ่เป็นน้ำเป็นตอนหรอกครับว่า พอได้กวนก็มีแห้งละ อากาศก็เริ่มเย็น แต่คนเลี้ยงงัวก็ยังลำบากคือเก่า หาหม้องเลี้ยงก็บ่มีหญ้าก็อึดก็ยาก ก็เลยปล่อยสวย มื้อนี้เกือบสิได้สิบเอ็ดโมงแล้ว รออีกจักหน่อยพุ่นล่ะ จั่งสิสบายขึ้น จักหน่อยก็เกี่ยวข้าว ช่วงนี้ผู้ใดถอกก่อนก็หางใสไปแล้วข้าวก็ได้ ผมถอกนำหลังก็กำลังขึ้น คันว่าแต่มันแก่ก็บ่โดนดอก บ่คือเกี่ยวข้าวสมัยก่อน พวกก็เกี่ยวเอาเกี่ยวเอา นาหกเจ็ดไร่บ่พอชั่วโมงซ้ำ พวกเลี้ยงวัวก็สิได้สบายขึ้นจักหน่อย สิบ่ได้ลำบาก แต่กี้ก็ลำบากโดนหลายเดือนอยู่ ตั้งแต่เข้าพรรษา จนมาออกพรรษาฮอดกฐิน ก็ยังบ่ทันได้ดีขึ้น ไปลงไปหาอยู่หากินโอ้ย <laughs> แตกยาวๆ ตอนหมูเป็ดหมูไก่ก็ว่ามันหลายโพด เอา คือ มันคือลงไปได้ มันคือลงไปได้ลงมาน้ำลึก <laughs> เห็น เห็นจอกเต็มอยู่ในว่าน้ำลึก ไป โอ้ยกินหมดเลย ได้ ปกติมีแตะควายลง แต่นี่มันบ่สนใจแล้ว อดอยากมาแล้วกินหมดยังขวางหน้า บ้านเราเอิ้นผักโป่งนะ มันกินอยู่นะ สมภาษาไทยเอิ้นผักตบชวาพุ่นน่ะโอ้ย สิชวงชวามาแต่ไส แต่ผักกะโตวาก็กินได้ ไปแล้ว คนห้ามป่วย ห้ามเจ็บห้ามไข้ห้ามป่วย ป่วยมาแล้วเสร็จเลย ชีวิตดำเนินบ่ได้ เร็วเร็วเร็ว เติมพลังมาหันแน่หม่องนี้แน่ พอได้แล้ว เห็นน้องเสียคือทอดปลาไหลเอียน มาลั่นมาใส่ แต่ว่ามันจะมีสมบูรณ์ล่ะ เนี่ยบางนี้มันลึกอยู่เนี่ย บางไหมันบ่ลึก เห็นงัวมันลงได้อยู่ แค่หัวเข่า ดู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 บ่เก็บตีนดีวะ เกือบก็ยังบ่มี ไป จะอยากมันทอดกินยากกว่านั้นโอ้ย <laughs> ไป กินยากหลายก็สิอยากอยู่ ยากไปได้ก็ต้องไป บ่มีหยาไปได้ก็ต้องไปคือเก่า จอยโซโตล่าล่ะงัวก็ได้ อดทนหน่อยจักหน่อย เดี๋ยวก็ดีขึ้นดอก
อ๋อโอ้ยมึงมันดินมันมามา
อ่า <laughs>
อย่าฟังดีดิ ย่างไว้กันนะ
มันจะข้านย่าง ไปก็สิไปกินหยังมันวะ กูก็เซ็งชีวิตอยู่มันว่าสิมันก็เลยบ่อยากย่าง ไปพี่น้องชมบรรยากาศบ้านหน้าบ้านหน้า อันนี้ก็บกลงหลายเติบแล้วล่ะ แก้มลิงนี่ก็ได้ แซ่บบ่ละน้ำมันก็ได้ คือใสดีแท้ อ่า
โอ้ยเจ้าเกี่ยวหญ้าเนาะ อัดหญ้ามาหมดได้ก็ได้ ยังไหนใครก็บ่ได้บ่ได้อยากกินด้วยล่ะ
อืม อันนี้ยังเลี้ยงอยู่ได้อพี่น้อง
เปียกมานำเขาเฮ็ดหยังเนี่ยมันเป็นตัวประกอบ
สองสามโต สองสามโตเท่าขนาดนี้ยังเลี้ยงอยู่ บ่ทันเกษียณกันล่ะ แต่ว่าเราบ่ปล่อยเราเกี่ยวหญ้าให้ มันบ่หลาย <laughs> ชีวิตเรายังสู้อยู่ ชีวิตบ่ทันสิ้นพี่น้องเอ้ยดิ้นไปเรื่อย อันนี้คือกันละ เนี่ยมันเขาในหน้าโอ้ยน้ำ บำเลยหัวเข่าวะ จังใดบ่นี่ ว่าสิเกี่ยวเองเกี่ยวมือ เสียวรถเกี่ยวก็เสียดายเข่าพี่น้องเอ้ยดำได้ดีๆแต่เสียอย่างเดียวคือมันล้มมันล้มมันล้ม แต่มันบ่ล้มก็สิบ่มีปัญหาปานใดดอก อืม เดี๋ยวมันก็อ้วนใจเย็นๆจังนั้นก็เจ้าก็เกี่ยวเขามาดอกนะ <laughs>
หญ้าตัวตัวดีโยนตัวเลี้ยงหัวก็บ่ได้
เดี๋ยวจังนั้นมันก็อ้วนใจเย็นๆรุ่นนี้มันอ้วนอยู่ ช่วงนี้มันจอยละดีแล้ว สิบ่มีคนมาซื้อมัน เห็นมันอ้วนขึ้นนี่ก็สิอยากซื้ออยากนี่อีกแล้ว ราคายังบ่ขึ้นอยู่ อ่ะ คน มันนี่มาเจอกันเว้ย <laughs> ว่าแล้วปล่อยสวย เออ เจอซุ่มพ่อใหญ่เองเหรออาทิตย์ออกมาแล้วไปเร็ว
กินหญ้า บ่คอกสอง ตัดหญ้าบ่ได้ไปกินใบเบิด
ไป <coughs>
เดี๋ยวอาทิตย์
ไป เฮ้ยสุดยอดหญ้าเลยว่ะ งามขนาด แห้งสันแห้งแซ่บ <laughs> แห้งเหี่ยวแห้งแซ่บนี่ก็ว่าโอ้ จำไว้ ปัญญามันมีหลายๆมันบ่กินเด้ เขาเกี่ยวเขาแล้วหญ้าน้ำมันแท่หน้าเนี่ยโอ้ยมันสิย่างได้บัด มันยิงเนี่ยมันยิง อืม เอาเข้าไป <laughs> ใบไม้ใบอะไรก็กินหมดเอาเข้าไปอืม แซ่บคัก โอ้ยมันใหญ่เถาออกมาแล้ว
ห่อนเขาไปมึงอ่ะ เดี๋ยวคนโก
แล้วยังไม่หลายบ่อยากกิน ยามมีหยาหลายกักตุนไว้เห็นบ่ เตรียมพลังงานไว้มาใส่ยามนี่ ยามเข้าพรรษามันอึดมันอยาก อ่ะ อืม ออกมาเจอกัน ปกติพญาเลี่ยมจะไปก่อน วันนี้พญาเลี่ยมซ่าเดี๋ยว พญาเองออกมาอีกแล้ว <laughs> ส่วนมากเขาเจ้าเลี้ยงกันสามคอก มีพญาเลี่ยมไปสมทบอีก นี่งัวเพิ่นเนี่ย <coughs> ลูกเขยเขาเจ้ามันเจียวหญ้าแต่มีแต่ตัวอ้วน แต่ตะกี้มันบ่ได้อ้วนป่านนี้ แต่ยังมาเงิดงัวเราอยู่ดอก พ่อๆกับงัวพญายเลี่ยม จอยตะกี้จอย แสดงว่าได้ลูกเขยดี เกี่ยวหญ้าให้เสมอเสมอ นี่ก็ปล่อยออกย่างออกกำลังกาย อุ้ยวิวธรรมชาติบ้านนาพี่น้องเลย หาเบิ่งยาก บ่มีดอกหม้องใด ออกจากช่องบ้านน้อยดอนคอง พยายามสรรหาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เพื่อเป็นอาหารตา เห็นภาพสวยๆงามๆแล้วก็ เมื่อยจากทำการทำงาน เครียดหมดมื้อทำงานก็ได้ เมื่อยอกเมื่อยใจ คันเข้ามาในบ้านน้อยดอนคองก็สิเห็นแต่สิ่งดีๆงามๆจังซี้แหละ ภาพสวยๆ หาให้พี่ให้น้องเบิ่ง บ่รกหูรกตาคือในเมือง อยู่ในเมืองมันรกหูรกตา แนมไปไสก็บ่สวะสว่าง มีแต่รถแต่ลา หาเบิ่งยากภาพบ้านเฮา ตอนอยู่กรุงเทพคือกันโอ้ย อยากเบิ่งจังเลย ภาพทุ่งไร่ทุ่งนา หาเบิ่งควายเบิ่งงัวปานนั้นก็บ่ได้เบิ่ง คันเห็นภาพจั่งซี้มันก็คิดฮอดบ้าน จินตนาการบ้านเฮาซั่นตั่ว สิอยู่จั่งใดน้อ เบิ่งมันย่าง มันย่างเข้าแถวกัน <laughs> ถนนกวางต่อกวางทางกวางต่อกวาง ปัดบ่ยางมายางขอบทาง อ่า แม่นแล้วสู้อิ่มท้องแล้ว ท้องไข่ท้องเพเบิดแล้วนี่แนมเบิ่งนี่เว้ย ของพญายเลี่ยมที่บ่ทันได้เพ แต่ละโตลมพัดก็สิล่มอยู่ เจ็บตีนซะละล่ะ น้ำมูลก็คงสภาพขาวอยู่คือเก่าอยู่ แต่ว่าก็บกหลายเติบแล้วล่ะ พอได้ชื่นใจละ ปีนี้สรุปแล้วก็คือบ่ท่วมดอก อืม สี่คอกพี่น้องมันก็เข้ากันได้อยู่ ไปกันอาลาดอยู่ มันพยายามปล่อยมาสุดนี่สิคัก แต่ว่าขังไว้ในคอกพยายามกองจ้องอยู่หั่นโอ้เป็นตะลีตนงัว เบิ่งแม่นี่ดู อ้วนบ่แจกบ้านแจกเมืองเอาแต่ว่า
เออเว้ย บ่ถีบเลย
<laughs>
บ่มียานรถแท็กซี่ก็สั่นเขาใกล้ก็บ่ได้ เห็นรถก็บ่กล้าไป
เดี๋ยวเขาจะจับขึ้นรถ
เดี๋ยวนี้รถถีบเอา
อ่า
ดีแล้ว
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เอาไปตีห้างใหญ่หัว
<laughs> เอาไปตีห้างยาให้งัวว่าซั่น <laughs> โอ้ย อันนี้ก็คนเลี้ยงงัวกันนะมั้ง <coughs> มีอยู่สิบกว่าตัว แต่ว่าช่วงนี้บ่เห็นปล่อย มิดจีรีบ่อยากปล่อย ปล่อยออกมาก็บ่มีหม่องกินพวกก็เลยบ่อยากปล่อย มื้อนี้แปลกมาก ใบไม้นิ่งเลยบ่ลม แต่อากาศบ่ร้อนเพราะว่าฝนเอ้ยแดดมันบ่ออก อากาศมันครึ้มอยู่ นะฟังยางไปใจเย็นให้ เออ ฉลาดจังซั่นนะแม่ มันย่างแต่ทั้งถนนไว้เก็บตีนเกิบแห่งบ่มี นี่ตัวนี้แขนตันๆอยู่นี่ ยังขาวภาพอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยคงความขาวอยู่ ไปเลี้ยงหลายๆคนสิก็ม่วนบ่แม่นบ่ม่วน มีหมู่เว้าหมู่คุยกัน ปล่อยงัวหากินนำป่าเจ้าของก็คุยกันอยู่ในฮ่มโอ้ยม่วน ยังบ่มีเวลาไป จักหน่อยแดงแต่เกี่ยวข้าวซ้ำ เกี่ยวแบบโบราณ เสียดายข้าว ไปบ่ไหวเลยจั่งสิเอารถเกี่ยว ลองเล่นมันจักตั้งก่อน ไปไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศบ้านนาบ้านนาพี่น้อง ลงท่าม เลยบ่เห็นธงไร่ธงนา มีแต่ท่ามพุ่นล่ะ คันว่าท่ามก็สิเป็นจั่งซี้แหละ คันว่าโคกก็สิเป็นจั่งหนึ่ง มื้อนี้สิบ่ได้ไปไกลปานใดพี่น้องสิฟ้าวไปทำงาน ห่วงงานอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ยังบ่ทิ้งกัน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์นี่เด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้กัน เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งรายงานสภาพอากาศบ้านเฮา เป็นจั่งใดแล้วช่วงหนาวนี่หนาวแฮงบ่ ได้ดังไฟผิงบ่นะ คลิปนี้เรียกไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ